สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPP Channel นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่นาหนองจอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าจะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะคุณน้าจับอยู่ ตากับยายจับเสร็จแล้ว มาไม่ทันค่ะ มาสาย เขาเสร็จแล้ว ให้ดูแค่นี้นะคะ ค่อยไปดูต่อเอง ปลานะคะทุกคน กอเดิมนะคะที่นาหนองจอก จับเสร็จแล้ว คนจ่ายออกมานะคะ มาดู นี่ค่ะ ต้องเอาล้างก่อน ปลาหมอเยอะเลย
ปลาหมอ
รอบนี้มีแต่ปลาหมอ รอบที่เหลือจากรอบที่แล้วนะคะ
หมอเยอะ
ปลาหมอตัวใหญ่ ปลาดุกก็มี ปลาดุกนานะคะ สีเหลือง ปลาขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน
เอาไปครับพี่บังเอาไปครับ ครับแล้ว
เออยกไก่มันก็หนักแล้วโอ้เอาอีกแล้วหมูกู แน่นอนแห้งดีอยู่นะพี่เต้บ่แม่นมาเฒ่าแล้วเนี่ย
โอ้โหกำลังดีเนาะ
แน่นอนแน่นอน
ปลาคออยู่ตายมือเด้อ
ยายคิดตกกับเราได้พอสามยกว่าห้องเรียบร้อยดีแต่นกมันจะไม่ได้เลย
ถือไปเข่ง ไม่ได้ออก เห็ดลอกมืด
โอ
ขอ้
กูจะว่า
นี่
แน่นอนแน่นอน
เสียงในแม่นั่นเลยเนาะ
โอ้เยอะ
ไปเบิ่ง กูจะบ่ได้ไปไปก่อน
เอาไปมันจะตาย
ค่อยไปดูที่บ้าน
ไปเอาไปกัน
ค่อยไปดูที่บ้านนะคะทุกคน มาถึงบ้านแล้วค่ะ ครั้งนี้ได้น้อยนะคะ แหวกดูนะคะ นี่ เปิดให้ดูนะคะ อันนี้ที่เขาจับ ก็ไม่น้อยนะคะเนี่ย มีตัวใหญ่ด้วย แหวกดูให้หมด ปลาช่อนค่ะ ต้องรอ คุณยายคัดก่อนนะคะ นี่ คือว่าถ่ายเข้าไปเห็นว่า มันต้องแหวกออก อยู่ข้างในนู้นเยอะเลย มีทั้งปลาเข็มน้อย ปลาช่อนใหญ่ ปลาช่อนน้อย ปลาดุก ปลาดุก ปลากระเดิดก็มี แต่ไม่ได้เอาใส่มาในนี้ ตัวใหญ่ เยอะแล้ว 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 ปลาไหลสีเหลืองทอง ว้ารอบสองได้น้อยกว่ารอบที่แล้วนะคะ อันนี้แยกแล้ว แยกแล้ว เหลืออยู่แค่นี้ ปลาสดๆ อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ปลาหมอ อันนี้ตัว ไม่ค่อยใหญ่ นี่ในกระสอบ
เลือดออกประกอบนี้เลย
ยังไม่หมด ยังมีในกระสอบอีกนิดหน่อย ปลาหมอตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ๆมัน
ยังไม่หมด เลือกใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราจะปิดคลิปกันไว้ที่ตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง PPP Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ